สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ อ่ะนะ วันนี้ ลุงป้านะคะก็ไปส่งเด็กนักเรียนนะคะ ก็น่าจะไป ทำธุระด้วยนะคะ วันนี้เนาะนะคะ วันนี้ก็ โอ้โห ป้าพูดแบบเต็มเต็มหูเลยย่าเอ้ย
ค่อยบอกนะค่อยนั่งอยู่นี่นะ
โอ้เขาโหป้าโชคดีมากเลย FC
บอกว่าเอาแม่
แอดมินน้อยบอกว่า 02 20
220ค่อยว่ามันบอก
โอ้โห
แต่คำเดียวแหละสองครั้ง
ไม่แน่นะย่าวันนี้อาจจะมาเลขมินน้อยก็ได้
ใช่
นะจริง
บอกสองครั้ง
มันจะออกทั้งประเทศลาวทั้งประเทศไทย
นั่นแหละ โอ้อะไปแล้วไปส่งเด็กนักเรียนแล้ว แล้วก็น่าจะไปทำภารกิจด้วยนะฮะ
ส่วนพี่เสือก็ใกล้เคียง
นี่นะคะ FC
พี่เสือนับต่อจากงวดที่แล้ว
เออ
งวดที่แล้วออก เลย7
เออ
พี่เสือนับต่อเลย
ในงวดนี้ออก18 19
พี่เสือนับต่อเลย
เออ ไม่ละคือความคิดอย่างนั้นเนาะมันแบบความรู้สึกอย่างนั้นน่ะ
ครับ
เออ แล้วเมื่อคืนก็ด้านนอนฝันเห็น
ก็รู้สึกว่า
ลุงช่างอีก พี่อิสระ
17บอก
นอนฝันเห็นพี่อิสระ
พศเกิดไง19
เออ
19หรือว่า17มันจะมาอีกบอก
ก็ไม่แน่
รถใบบุญเด้รถใบบุญอีกเด้
เออ
เออ
เห็นนาทีถามป้าที่บ้านว่ารถกระบะ
นั่นแหละ
เฮงเฮงปังปังรวยๆกันทั่วหน้า
อืม
เราได้สอง
นะครับคุณผู้ชมนะฮะ 4 โมงเย็นนะฮะ
โอ้โห FC อ่ะ
ใกล้จะถึงวันเวลาที่จะต้อง
วันนี้เปิดร้านปกติใช่ไหมคะ
บอก
ลุ้นระทึกกันอีกแล้วนะครับ
คนต้มน้ำซุปไปแล้ว
อ๋อ
ผมนะ
อ๋อวันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมคะอ๋อ
คนเราเนี่ยนะฮะ
อ๋อพอดีลุงช่างไปธุระ
ความสุขเป็นอย่างหนึ่งของคนไทยเนาะนะ
อ๋อไปธุระ ไปธุระหนึ่งวัน
นะ
วันนี้ก็แสดงว่าร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้
หยุด
หยุด
หยุดพักหนึ่งวัน โอเค ตามนี้นะคะ เพิ่นหยุดพักหนึ่งวัน
ล้างหมดแล้ว
วันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวหยุดนะฮะ แถลงด่วนประกาศด่วนนะประกาศย่าประกาศ
<laughs> ประกาศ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 
ประกาศว่า
เดี๋ยว
ประกาศ
วันนี้
กล้องตัวเองอยู่นี่
ประกาศอ่ะกล้องมา
ใช่
เดี๋ยว
ประกาศ
ย่าประกาศด่วนย่าประกาศด่วนเร็วๆมาฟังมาฟังมา
เดี๋ยว
ประกาศประกาศประกาศ
ฟัง
ประกาศ
ประกาศ
ย่าประกาศด่วนย่าประกาศด่วน
มา
ประกาศจาก
เดี๋ยว
เรื่องอะไรทำไมหยุด
รอป้าดาก่อนรอป้าดาก่อนประกาศนี่คือ เรื่องใหญ่เลยนะประกาศ
เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย
ประกาศอันเนี้ยเข้ากับหัวข้อที่ป้าย่าชิชอบขึ้นตอนเช้าประจำเลยเนี่ย
เออเออ อ่ะประกาศมาประกาศ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะอยู่กับช่องย่า
ประกาศ
แถลงข่าวด่วนเลย
ชินะคะ
แถลงข่าวด่วน
ประกาศด่วนประกาศด่วน
โอ้โห มันเป็นเรื่องที่แบบ
เอ้าประกาศทำไมถึงหยุด
ประกาศด่วนเร็ว
ประกาศประกาศ
ประกาศด่วน
ประกาศประกาศประกาศ
เร็วๆ
นะคะ
ไม่ให้เห็นหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วย
อยู่กับเราถึง 4 นาทีถึง6นาทีด้วยนะคะประกาศนะคะ
ไม่ <laughs>
เออ
ขอให้ FC ทุกท่านนะคะอยู่อย่างน้อยก็4นาทีหรือว่า
5 นาที
5 นาที
ประกาศ
5
6
ด่วน
นาที
นาทีนะคะ
ด่วนด่วน
ขั้นต่ำสี่ขั้นต่ำ
เออ
ประกาศ
ขั้นต่ำสี่ขั้นต่ำสี่
ขั้นต่ำ 4 นะคะ
นาทีนะคะ
เออเออ
อยู่
ประกาศแล้วบัดนี้
อ่ะ
กับพวกเราทุก
ถามแล้วสิ
FC ทุกท่านนะ
ช่องนะคะ
อ่ะไม่
คะตอนนี้ประกาศแล้วนะคะย่าที่ประกาศ
พูดวันนี้ ลุงช่างไป แล้วก็
นั่นแหละวันนี้ประกาศนะคะ
โอเคอ่ะเอา
ประกาศคือลุงช่างไปธุระไปส่งน้องๆที่โรงเรียนแล้วก็ไปธุระนะคะ
ครับ
ใช่
ป้าสวน
ค่ะ
เลยไปธุระเลย
ผักก็ไม่อยู่นะคะ
อ๋อ
ก็เลยร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่มีใครต้มน้ำซุปนะคะ
อ๋อ
ก็เลยหยุดนะคะ วันนี้หยุดค่ะ
ใช่
หยุด1 วัน
เอาเฮสิคะเฮ
เอ๊ะ
ค่ะแล้วก็ ห้องน้องโอมนะคะพอดีลุงช่างไม่อยู่ก็ หยุด
หยุด
เยอะ
เฮ
แต่อย่าเพิ่งเฮแต่อย่าเพิ่งเฮนะคะ
ทีมพี่ๆได้หยุดแล้ว
อ้าวอย่าเพิ่งเฮ
เอา
แอดชัยไม่หยุดนะคะ
ตรงนี้
เอา
แอดชัยไม่หยุดนะคะแอดชัยมาต้องช่วยแอดชัย
ไม่ก็อะไรก็เฮ
ย่า
เออ
ช่วยแอดชัย
เนี่ยคำพังเพยเขาว่า
เออ
แมวไม่อยู่หนูล่าเลย
ค่ะวันนี้ก็ ดูแลสองแสบแล้วก็ตรงนี้ช่วยแอดชัยทำ
เออ
ครับ
ใช่
ตรง
ทำ
ครับ
นี้
ก
บอกว่า
ใช่เรา
อ
ก่อบล็อกตรงนี้นะคะ
ผสมปูนให้อะไรให้
เออเอา
เราก็ช่วยกัน
จ้า
ก็ทำในร่ม
เดี๋ยวคอยหิ้วคอยหิ้วเด้อ
ไม่ อย่างน้อยก็ดีตรงที่ทำใน
แต่ทำในร่ม
เออคอยคอหิ้วเด้อคอยคอหิ้ว
ร่ม ไม่ต้องตากแดด
จ้า
ค่อยจะหิ้ว
ทำใน
เออ
อะไรนะ
แล้วก็จะ
ร่ม
เอ๊ะ
มีสองแสบวุ่นวาย
ค่อยจะส่ง
ได้ข่าวว่าจะ
หน่อย
ค่อย
มีใครมาผสมปูนให้แอดชัย
เอ๊ะ
เอ้ ย
แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะคะที่
เออ
จะมาผสมปูนให้แอดชัย
ใช่
โอ้
นี่
ช่องนี้
มาอีกแรงหนึ่ง
เป็นช่องที่หายไป
แล้วไม่บอกให้ FC
ที่หายไป
ให้ FC
ให้ติดตามดู
ติดตามแล้วกันในคลิปเนาะ
ถ้านั้น FC จะไม่มาวันนี้ FC มานะคะ
เออ เออเพราะว่ารู้แล้วว่าใครอยู่
มีช่อง
ใช่
ใช่ เพราะว่าวันนี้จะมีคนคนหนึ่งที่หายไปจากโคกหนองนาเรา
เออ
จะกลับมาวันนี้
หวนกลับมา
หายไป 1
ม้วนกลับ
หวน
เดือน
มาแล้ว
กลับมา
แต่เราจะรู้ว่าเขาจะมาตอนไหน
เราทำรอ
เราทำรอเนาะ
รอไหวใช่จะมา
เออ
แต่เขา
พอดี
ไม่เป็นไรเรา
กลับมา
ก็มาพอดี
มีไทเกอร์เรามีปุ๊
แอน
เออเราหิ้ว
เขากลับมารอบ
หมดฟื้น
เออ
นี้น่ะ
สามสี่พลังแล้ว
เออหมดฟื้นไม่เป็นไร
สามสี่พลัง
ฮะ
แอด
ปุ๊ไปไหน
บุษไปไหนคะ
รู้ไปไหน
ฮะ
วันพุธจะไปไหน
กูจะไปเที่ยว
ฮะ
โอ้
อ้าว
ปุ๊จะไปเที่ยวพี่น้อง
เราก็ มีข่าวดีจะไปกันตอนบ่าย
อ้าว
เฮ้ยไปไหน
ไปไหน
ไปกองสลาก
ไป
เอ้ย
โอ้ย
วันนี้
เฮ้ย
แจ้ง
จริงๆอันนี้แจ้งข่าวดีนะใครจะไปคำชะโนด
อ๋อใครพาไป
โอ้ จ้าจ้า
ก็พี่นุวัฒน์ไง
โอ
อ๋อ
แต่ไม่รู้รถเราจะไปหมดหรือเปล่า
้
เราจะไปหมดกันไหมนี่เราจะรถ
อ๋อ
พวกก็ถึงบอกเขาไม่อยู่ไง
พอกันไหม
อ๋อเขาจะไปเที่ยว
เขายังไม่เคยไปคำชะโนด
โอ้จ้าจ้า
อ๋อเขาจะไปคำ
คน
อืม
ชะโนด
ไปก็ไปคนอยู่ก็อยู่เนาะ
อืม
แต่ย่าอยู่
เออเออ เออเออ จ้ะไม่เป็นไรใครไปก็
วันนี้มีข่าวดี
ไปไม่ได้
ไปก็เดี๋ยววันนี้มีข่าวดีช่วงเย็นรำ10นางรำ
ทั้งวัน มีข่าวดี
จ้า
เออผ่านช่องแอนแฟมิลี่
เดี๋ยว
เออเด็กนักเรียนเลิกก่อน
แม่ดาก็มีข่าวดีมาแจ้ง FC
เออเอา
เอา
โอเค
โอ้ยข่าวดีข่าวดี
ข่าวดีอะไรอีกข่าวดีอะไรอีก
เดี๋ยวหา
อ๋อ
จก
ดูก่อนหา
ข่าวดีอีกจก
จกจก
ดูก่อน
จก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 
อะไรป้าดา
เอาเร็วๆสิไม่ดา
โอ้โห
จกหาดูก่อน
อะไรอะไร
จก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 
ข่าวดี
เอา
เอาเร็วๆ
อุ้ยมีอะไรนี่
ไอ้เนา
อะไร
มีอะไร
ะ
เอาเร็วๆ
เอามือหนึ่งก็ถือกล้องมือหนึ่งก็
อะไร
วันนี้ FC จะมีโชคนะ
จก เสือเสือเอ้ยเสือ
อะไร
ไหนอ่ะ
เดี๋ยว
เสือถือให้แกหน่อย
มา
เอา
เอา
เสือ
ถือหน่อยถือหน่อย
โทรศัพท์ใหม่เหรอเนี่ย
เออเออเออ
ไม่เปลี่ยนเคส
อ๋อเป็นเคส
เปลี่ยนเคส
อ้าวเดี๋ยว
อ่ะไม่ต้อง
ให้เปลี่ยน
แม่ดาหาดูก่อน
ปิดปากก็ได้เขาเห็นทั่วโลกแล้ว
ติดเลย
โอ้ยดาด้าเนี่ย
อะไรดาดามาอยู่
อ้าวเดี๋ยว
ดาดาไปอยู่พี่
พี่ มาอยู่พี่อะไร
ไปเข้าเฟรมไปเข้าเฟรม
อะไร
โอ้อะไรเนี่ย
เห็นอยู่นะ
อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอะไรอีกเนาะอะไร
ข่าวดีอะไรอีกเนาะวันเนี้ย
โอ้ยดาด้าเนี่ย
เอา
โอ้โหดู
ไหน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 
จะบอกข่าวแล้วก็หาไม่เจออีก
จะบอกข่าวดีแต่ว่าหาไม่เจอนะ FC
เอ๊ะ
เอา
อะไร
ล้วงเข้าไป
เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เราไปนั่งรอคุณหมอนะไปนั่งรอคุณหมอแล้ว
อืม
เอาอีกแล้ว
เขาก็เปิดข่าวให้ดูนะ
อืม
เออ
เขาบอกว่า อะไรนะหลอนกลางวันแสกๆเขาบอก
อืม
ฮะ
หลอนกลางวันแสกๆแล้วทีนี้
อะไร
เขาก็เปิดให้ดูเนาะ
เออ
สามล้อมันไปเอง
อืม
อืม
สามล้อมันวิ่งไปเองเลยนะ
อืม
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปแล้วทีนี้
อืม มันเลขอะไร
โอ้ย
เลขน่ะคล้ายๆบ้านเลขที่ลุงป้า
267
268
โอ้
อ๋อ
โอ้โห
6 8 9 8
อ่ะ วันนี้มันจะออกอะไร
โอ้เลขเยอะเหลือเกินนะฮะ
ก็มีทางเลือกเยอะอะวันนี้
ใช้วิจารณญาณการรับชมก็แล้วกันนะ
แล้วก็
FC
ทางเลือก
เดี๋ยวนะแม่ดาจะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
อืม
อ่า
ที
อ๋อ่
ช่วย
อืม
ค่าซ่อมรถแม่ดามา
อืม
ที่โอนมาวันนั้นน่ะ
อืม
ครับ
4,500
ครับ
แต่ว่าใ
อ๋อ
อืม
ห้นาเดียกับน้อง อะไรนะน้องต้นอ้อลำขอพรให้
ครับ
อืม
แล้วที่เหลือก็ให้ไปจ่ายค่าซ่อมรถ
อืม
ครับ
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะขอให้
ครับผม
อ๋อ
ท่านมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีอายุยืนยาวนะคะทำธุรกิจใดๆก็ขอให้ลื่นขอให้ไหลอย่าได้ติดอย่าได้ขัดนะคะขอให้มีเงินมีทองมีสุขภาพร่างกายมีโชคมีลาภด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ค่ะ สาธุ
สาธุนะนี่ข่าวดีของสวเรา
ค่ะแต่ก็รอ
ค่ะข่าวดี
8
อยู่
ข่าวดี
นาทียัง
รถยังไม่เสร็จเลยยังซ่อมไม่เสร็จเลย
เท่าไหร่
หยุดงานบ้านลุงช่าง
7
เออ
อ่า
ลุงช่างมาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวปิด
นะ FC ก็ลองดูนะคล้าย
โอ้โห
เป็นไง
บ้านเลขที่
แต่งานแอดชัยยังอยู่
แล้วจะมีช่องใหม่มาอีก
จะมีช่องใหม่มาอีก
ของลุง
โอ้โห
โอ้ยจะมีซ่อม
ป้าดาได้รับสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดี
เออ
ซ่อมรถซ่อมรถ
เย็นนี้มีงานรำกับสวอีก
โอ้โ
โอ้โหพี่น้อง
เออ
โอ้
ห
แล้วหุงข้าวกินกันหรือยังนี่
ลำ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ
ของย่ายังไม่ถึง
ฟังข่าวดี
สวัสดี